เหมือนกับทุกครั้ง ฉันเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในห้องสมุด ตรงนี้คือมุมโปรดของฉัน ในมุมหนึ่งบนชั้น7หลังกองภูเขาหนังสือการแพทย์ เป็นโอเอซิสเล็กๆของฉันเอง ความสัมพันธ์ระหว่างหมอกับคนไข้นั้นสำคัญมากในกรณีนี้ ไม่ นั่นไม่ถูกต้อง ความสัมพันธ์ระหว่างหมอกับคนไข้นั้นจำเป็นมากในกรณีนี้ ถ้าฉันทำงานนี้เสร็จภายในชั่วโมงนี้ ฉันก็ยังพอมีเวลาอ่านเตรียมสอบวิชาเภสัชก่อนที่เขาจะไล่ฉันกลับบ้าน ซึ่งมันเป็นแบบนั้นเกือบทุกคืน ฉันพยายามจดจ่อกับหนังสือตรงหน้า แต่ก็มีเสียงหึ่งหึ่งดังแทรกเข้ามาจากข้างนอก ฉันแหงนหน้าขึ้นไปมอง มันอยู่ตรงนั้นเอง เหนือลานจอดรถที่ว่างเปล่า โดรนสีดำลอยอยู่พร้อมเสียงหึ่งหึ่งที่ดังไม่หยุด มันกำลังเฝ้ามองฉัน อย่างน้อยฉันก็รู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เหมือนรอให้ฉันทำอะไรบางอย่าง เอาจริงดิ โดรนขยับเข้ามาใกล้ๆ มีเพียงหน้าต่างที่กั้นไว้ ฉันเคาะกระจกไปที ไปได้แล้วพวก ไปหาคนเล่นด้วยตรงโน้นนะ ฉันจ้องไปที่โดรน หวังว่ามันจะเลิกสนใจแล้วบินจากไป แต่มันไม่ขยับ กลับกัน เลนส์กล้องกลับซูมเข้าหาฉัน เข้ามาใกล้เรื่อยๆ ราวกับว่ามันพยายามลอกความเป็นส่วนตัวของฉันออกทีละชั้นทีละชั้น ฉันเสียวสันหลังวาบ รู้สึกว่ามันจงใจเกินไป รุกล้ำมากไปแล้ว เหมือนมีใครบางคนกำลังทดสอบฉัน ดูว่าฉันจะนั่งนิ่งอยู่แบบนี้ได้นานแค่ไหน ก่อนจะสติหลุดฉันกลืนน้ำลายแล้วเอื้อมมือไปหยิบขวดฮาร์โมนิก้า ต้องหาอะไรสักอย่างมาทำให้ไขว้เขว มันเป็นของขวัญจากแม่ เป็นของที่แม่ซื้อมาจากอเมซอน ฉันจิบเข้าไปหนึ่งอึก อีกมือนึงจับฝาแน่นกว่าปกติเล็กน้อย และแล้วด้วยเหตุบังเอิญโดยแท้ ฉันเผลอเป่ามัน เสียงโน้ตแผ่วเบาและสั่นไหวเล็ดลอดออกมาจากฝาขวด ฉันหยุดชะงัก เดี๋ยวนะ อะไรนะ่ะ ฉันจ้องไปที่ขวด แล้วเป่ามันอีกครั้ง เสียงโน้ตอีกตัวดังขึ้น ชัดกว่าเดิมหน่อย มันเป่าเป็นเพลงได้ด้วยเหรอเนี่ย ฉันหัวเราะลั่น ส่วนหนึ่งก็เพราะมันเหลือเชื่อ อีกส่วนหนึ่งก็เพราะยังกังวล แน่นอนละแม่ต้องซื้ออะไรแปลกๆมาให้ ทั้งที่ไม่รู้ว่ามันมีฟีเจอร์ลับอยู่ และตอนนี้ แปลกแต่จริง มันคือสิ่งที่ฉันต้องการอยู่พอดี ฉันจิบมันอีกครั้ง แล้วจงใจเป่าทำนองช้าๆที่ไม่ค่อยราบรื่น มันไม่ได้สมบูรณ์ แต่มันก็พอจะกลบความเงียบรอบตัวฉันได้ เจ้าโดรนนั่นก็ยังไม่จากไปสักที กลับบ้านไปได้แล้ว ฉันปิดม่านและพยายามกลับมานั่งลงทำสิ่งที่ค้างไว้ บังคับให้ตัวเองโฟกัสไปที่กระดาษ มือฉันมันก็เริ่มสั่นเล็กน้อยตอนที่หยิบดินสอขึ้นมา และทันใดนั้น ตัวหนังสือตรงหน้าก็เริ่มเบลอ ฉันรู้ว่ามันก็แค่สิ่งรบกวน พวกบ้าที่เล่นโดรนแก้เบื่อ อาจจะแค่พยายามเรียกร้องความสนใจ แต่ไม่ว่าฉันจะบอกตัวเองอีกกี่ครั้ง ความรู้สึกว่ากำลังถูกจับตามองอยู่มันก็ยังไม่หายไป เหมือนอาการคันใต้ผิวหนังที่ฉันไม่อาจเกามันได้ หลายชั่วโมงต่อมา ฉันเดินออกจากห้องสมุด มันเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ตอนที่ฉันเดินผ่านลานจอดรถไปยังรถของตัวเอง แสงไฟนีออนบนหัวเปล่งแสงรางๆ ย้อมทุกสรรพสิ่งเป็นสีเหลืองหม่นๆ ฉันเปิดหนังสืออีกครั้ง และไล่สายตาอ่าน แม้รู้ดีว่าตัวเองตาลายเกินกว่าจะรับไหวแล้ว การทดลองเบื้องต้นแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของ SCAT ที่มีนัยสำคัญ ระดับความรุนแรงของการกระทบกระเทือนสมองของผู้ป่วยมีความน่าเชื่อถือทางสถิติในทุกการทดลอง ขณะที่ฉันควานหากุญแจ ฉันก็ได้ยินเสียงมันอีก เสียงหึ่งหึ่งจากที่สูง ฉันเงยหน้าขึ้น มันอยู่ตรงนั้น โดรนลำเดิมจากก่อนหน้านี้ ลอยนิ่งเหมือนมันรอฉันมาโดยตลอด โอเค นี่ไม่ตลกแล้วนะ สิ่งเดียวที่ได้รับตอบกลับมาคือเสียงหึ่งของโดรน เยือกเย็นและแน่วแน่ ขนที่ต้นคอฉันลุกชันไปหมด ลานจอดรถนั้นรู้สึกกว้างใหญ่และโล่งเกินไปในทันทีทันใด และตัวฉันอยู่คนเดียวโดยแท้จริง ฉันจริงจังนะ นี่มันล่วงละเมิดกันแล้ว เสียงของฉันสั่นเครือ แต่ฉันพยายามคุมสติกำหนังสือเรียนไว้แน่น เพื่อจะต้องใช้ฟาดโดรนนั่นให้ตก โดรนลอยต่ำลง ตอนนี้อยู่ในระดับสายตาแล้ว จะเป็นใครก็ตาม ปล่อยฉันไปเถอะขอร้อง พรุ่งนี้ฉันมีสอบใหญ่นะ แต่โดรนก็ยังไม่ขยับ ยังคงลอยอยู่ตรงนั้น เลนกล้องจ้องมาที่ฉันแน่นิ่ง เสียงมันเริ่มดังขึ้น ดังทะลุเข้าไปในสมองฉัน เสียงสูงขึ้นเรื่อยๆ โอเค ขอกันดีๆแล้วนะ ฉันสูดหายใจลึก แล้วเหวี่ยงหนังสือเรียนฟาดใส่โดรนอย่างแรง มันตกลงพื้น แตกกระจายเป็นชิ้นๆ เสียงกระทบพื้นดังก้องไปทั่วลานจอดรถที่ว่างเปล่า ฉันหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรง คาดว่าอาจมีใครบางคนโผล่ออกมาจากเงามืด มารับซากโดรนหรือมาทวงคำขอโทษ แต่ไม่มี ด้วยความยินดีเลย ฉันโยนหนังสือขึ้นรถ ถอนหายใจอย่างโล่งอก ขอแค่ได้กลับบ้าน อ่านหนังสืออีก 2-3 บท แล้วค่อยกอบกู้สิ่งที่เหลืออยู่จากค่ำคืนนี้ละกัน ฉันคาดเข็มขัด มือยังคงสั่น กำพวงมาลัยเอาไว้แน่น ก็แค่โดรนของพวกงี่เง่านั่นแหละ แค่แกล้งกันเล่น ไม่มีอะไรต้องห่วง แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงนั่นอีก เสียงหึ่งหึ่งดังกว่าเดิมอีก หัวใจฉันเต้นถี่ขึ้นเมื่อหันไปรอบๆ และเห็นโดรนอีกสองลำโผล่ออกมาจากเงามืด บินตรงมาจากคนละฝั่งของลานจอดรถ ท้องไส้ฉันปั่นป่วน ขณะที่ลำหนึ่งบินวนรอบรถฉัน เหมือนกำลังประเมินขนาดของเหยื่อ ส่วนอีกลำหนึ่งลอยอยู่เหนือฝากระโปรงหน้า กล้องมันจ้องมาที่ฉันด้วยสายตาที่มั่นคง ไม่กระพริบ ออกไปให้พ้นนะ ฉันเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเร่งเครื่อง เสียงยางบดกับพื้นดังสนั่น ขณะที่ฉันหักพวงมาลัยโค้งออกจากลานจอดรถเข้าสู่ถนนยามดึก หัวใจฉันเต้นรัว นิ้วฉันสั่นระรัว ขณะกดเบอร์ 911 ฉันหันกลับไปมอง แน่นอน โดรนพวกนั้นยังไล่ตามมาติดๆยังไม่ลดละ
911 เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรคะ
หวัดดีค่ะ ฉันถูกตามอยู่
โอเคค่ะ คุณผู้หญิง คุณอยู่ที่ไหน
ฉันอยู่บนถนนโกลฟค่ะ ฉันหักพวงมาลัยหลบรถที่วิ่งช้าข้างหน้า
ตอนนี้คุณอยู่ในรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันเหลือบมองกระจกหลัง และแทบจะสติหลุด ตอนนี้มีโดรนลำที่3แล้ว ตามมาสมทบกับอีก2ลำ ตอนนี้มันมี3แล้ว
ยังไงนะคะ กรุณาบอกรายละเอียดรถคุณด้วยค่ะ
มือของฉันกำพวงมาลัยแน่นขณะหักเข้าโค้งที่มุมถนน โอเค เป็นโตโยต้าสีขาว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันแปลกมากๆ
แล้วลักษณะยานพาหนะที่ไล่ตามล่ะคะ
ไม่ค่ะ คือว่ามันไม่ใช่ยานพาหนะ ฉันยังพูดไม่ทันจบ โดรนลำหนึ่งก็พุ่งชนหน้ากระจกรถฉันเสียงดังสนั่นทำให้กระจกร้าว ฉันหายใจเฮือก เหยียบคันเร่งจนมิด แล้วจากนั้นโดรนอีกลำก็พุ่งใส่กระจกข้างจนแตก เศษกระจกกระจัดกระจายรอบตัวฉัน พวกมันโจมตีฉันแล้ว
อะไรโจมตีคุณคะ
โดรนค่ะ ฉันแทบไม่ได้ยินเสียงจากปลายสายอีกแล้ว เสียงของเธอถูกกลืนหายไปกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ลมหายใจฉันสั้นถี่ หัวใจเต้นแรงดังกลบเสียงทุกอย่างจนหมดสิ้น กระจกบาดเข้าไปในผิวหนัง ข้างหน้ามีไฟจราจรสีเหลืองกระพริบ ฉันรู้ว่าฉันไม่ควร แต่ฉันเร่งเครื่อง หลับตาปีขณะพุ่งทะลุแยกไป โอ้พระเจ้าช่วยลูกด้วย ไฟเปลี่ยนเป็นสีแดง เสียงบีบแตรรถลั่นมาจากทุกทิศทาง แต่ว่าฉันผ่ามาได้อย่างหวุดหวิด
คุณผู้หญิงปลอดภัยไหมคะ
ไม่เลย ช่วยฉันด้วย ได้โปรดช่วยฉันทีเถอะค่ะ
อย่าเพิ่งวางสายนะคะ เรากำลังแกะรอยคุณอยู่
ฉันเหลือบมองกระจกหลังอีกครั้ง ใจฉันตกไปอยู่ที่ตะตุ่ม มีโดรนไล่ตามฉันมากขึ้นอีก บินอยู่เต็มถนน ฉันมัวแต่จ้องพวกมัน จนเกือบไม่ทันเห็นรถบรรทุกจอดเสียอยู่กลางเลนข้างหน้า ฉันหักพวงมาลัยหลบ เสียงเอี๊ยดจากยางรถดังลั่นพื้นถนน
คุณผู้หญิงช้าลงหน่อยค่ะ
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆค่ะ ฉันเหยียบคันเร่งเต็มแรง พุ่งผ่านแยกต่อไป แล้วก็ได้เห็นกองทัพโดรนลอยอยู่ข้างหน้ากำลังรอฉันอยู่ ยางรถสูญเสียการยึดเกาะขณะรถลื่นไถล กลิ่นยางไหม้โชยเข้ามาในรถฉัน ฉันกัดฟันควบคุมมันไว้ มือขาวซีดจากแรงบีบพวงมาลัย เอาละ พวกมันมีเยอะมากๆเลย พวกคุณช่วยเร่งมือหน่อยได้ไหม
เจ้าหน้าที่กำลังมุ่งหน้าไปค่ะ โปรดควบคุมสติไว้นะคะ
กระจกหลังแตกละเอียดเมื่อโดรนอีกลำพุ่งเข้ามา มันร่วงลงเบาะหลัง ท่ามกลางเศษกระจกที่แตกกระจาย ลมแรงพัดกลูเข้ามา เส้นผมฟาดหน้าฉันยุ่งเหยิง พอทีเถอะ ได้โปรด ที่สี่แยกถัดไป ฉันเห็นกำแพงกองทัพโดรนลอยอยู่ข้างหน้า ไม่มีเวลาให้คิดแล้ว ฉันหักขวาข้ามไป2 เลน จนเกือบจะเฉี่ยวชนกับรถ2-3 คันที่บีบแตรดังสนั่น หัวใจฉันแทบร่วงเมื่อโดรนเริ่มเข้ามาใกล้ ลำแล้วลำเล่าพุ่งกระแทกรถฉันอย่างไม่หยุดหย่อน ฉันไม่ไหวแล้ว
คุณผู้หญิงคะ กรุณาจอดรถค่ะ
จอดแล้วไงต่อล่ะ โดรนอีกลำพุ่งทะลุกระจกหน้ารถ เศษกระจกปลิวว่อน ฉันยกแขนขึ้นบังหน้า แต่ยังรู้สึกถึงเศษแหลมคมที่บาดเข้าไปในผิว เท้าฉันเหยียบเบรกมิด รถหมุนเสียหลัก พุ่งชนเสาไฟเข้าอย่างจัง ทุกอย่างเงียบงันในเสี้ยววินาทีนั้น
คุณผู้หญิง ได้ยินไหมคะ ความช่วยเหลือกำลังจะไปถึงอยู่กับฉันก่อนนะคะ
ฉันไอออกมาได้รสชาติของเลือดในปาก หรืออาจจะแค่เพราะความกลัว มือของฉันสั่น พยายามดันประตูรถออกและพาร่างของตัวเองออกมาบนถนน หนังสือตกกระจัดกระจายเต็มบนพื้น เช่นเดียวกับความคิดในหัวที่สับสนวุ่นวาย ปวดระบมไปทั่วร่างกาย หายใจแทบไม่ออก แต่เสียงหึ่งนั่นยังคงอยู่ ฉันเงยหน้าขึ้นมอง พวกมันลอยอยู่เต็มท้องฟ้า พวกโดรนเป็นร้อยๆลำ ไม่สิ เป็นพันลำ พวกมันลอยอยู่ทั่วเหมือนฝูงผึ้งคลั่ง แสงไฟสีแดงกระพริบ กล้องทั้งหมดจับจ้องมาที่ฉัน ฉันขยับไปไหนไม่ได้
เร ออสติน
คุณเป็นใคร คุณเกือบจะฆ่าฉันด้วยของพวกนี้แล้วนะ
คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหน
ลอสแองเจลิสไง แล้วมันสำคัญตรงไหน ฝูงโดรนเคลื่อนไหว เผยให้เห็นทางแยกข้างหน้าอย่างชัดเจน หัวใจฉันจมดิ่ง ไม่นะ ฉันรู้จักที่นี่ ฉันรู้จักมันดี ไฟข้ามถนนที่กระพริบอยู่ ขอบทางเท้าที่แตกร้าว ป้ายโฆษณาเก่าที่ไฟไหม้ไปครึ่งหนึ่ง มันเกิดขึ้นที่นี่
เมื่อ2 ปีก่อน คุณทำอะไรลงไป
เปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
อย่าโกหก
แรงกดดันถาโถมจนแน่นหน้าอก เข่าฉันทรุด รู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ใต้เสียงหัวใจตัวเอง
คุณทำร้ายใคร
ฉันส่ายหัว พยายามกักเก็บมันไว้ แต่มันจบแล้ว ทุกอย่างถูกคลี่คลาย ฉันไม่รู้จักชื่อเขา ฉันกำลังขับรถกลับจากห้องสมุด ฉันเหนื่อยมาก ฉันหลับตาแค่เสี้ยววินาทีเดียว แค่แป๊บเดียวจริงๆ ฉันไม่ทันเห็นเขากำลังข้ามถนน ฉันชนเขา ฉันชนเขา แล้วฉันก็ขับต่อไป ทิ้งเขาไว้ตรงนั้น ปล่อยให้เขาต้องตาย ฉันกรีดร้องทุกคำอันน่าขยะแขยง ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนแทบหายใจไม่ออก จนกระทั่งเข่าทรุดลงกับพื้น น้ำตาทำให้ฉันมองอะไรแทบไม่เห็น โดรนพวกนั้นไม่ขยับเลย พวกมันแค่ลอยอยู่ จ้องมอง ตัดสิน ฉันหยิบโทรศัพท์มาแล้วโทรหา 911
911 เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรคะ
ฉันเคยชนใครบางคนเมื่อ2 ปีก่อน ฉันหนี ฉันทิ้งเขาไว้ ฉันฆ่าเขา ฉันอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันต้องสารภาพ เสียงไซเรนมาถึงอย่างรวดเร็ว ฉันนั่งอยู่ข้างถนน กอดเข่าไว้ มองแสงไฟวาบวาบสะท้อนกระจกหน้ารถที่แตกกระจาย
คุณผู้หญิงเราได้รับแจ้งแล้วบาดเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่เป็นไร ร่างกายไม่ได้เป็นอะไร แต่ช่วยเอาโดรนพวกนั้นออกไปทีค่ะ
โดรนไหนคะ
ฉันเงยหน้าขึ้น ท้องฟ้าว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่เลย พวกมันอยู่ที่นี่จริงๆ ฉันสาบาน พวกมันพูดกับฉัน ฉันสบตากับคู่หู ฉันรู้เลยว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ ฉันอาจจะกำลังสติแตก หรืออาจเสียสติไปนานแล้วก็ได้ พวกเขาค่อยๆพยุงฉันขึ้นรถ เหมือนฉันเปราะบางราวกับกระจก ฉันก็ไม่ขัดขืน ที่สถานี ฉันเล่าทุกอย่าง ไม่มีอะไรปิดบัง พวกเขาจดไว้ทั้งหมด จากนั้นมีใครบางคนเข้ามาพร้อมกับแฟ้ม ฉันเห็นสีหน้าตกใจของตำรวจ กลายเป็นว่าชายคนนั้นคนที่ฉันชนยังไม่ตาย ไม่ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำ เขาขาหักและได้รับการรักษา พวกเขาจับตัวผู้กระทำผิดยังไม่ได้ พวกเขาถามฉันว่าอยากเจอกับเขาหรือเปล่า ฉันพยักหน้า ตอนนี้เขาแก่ขึ้น ใช้ไม้เท้าพยุงเดิน แววตาของเขาอ่อนโยน อ่อนโยนเกินกว่าที่ฉันควรจะได้รับ
ผมจำคืนนั้นได้ดี ผมสงสัยมาตลอดว่าเป็นใคร ผมจะไม่โกหกนะ ผมโกรธมาก โกรธมานาน แต่ผมรอดมาได้ และผมเผชิญหน้ากับมัน
ฉันจุกในลำคอ ส่วนฉันไม่เคยเลย
งั้นบางทีนี่อาจจะถึงเวลาแล้ว ผมไม่ได้ต้องการการแก้แค้น ผมแค่อยากให้คุณดีขึ้น ใช้ชีวิตที่ดี
ฉันจะทำ ฉันสัญญา ฉันจะรักษาผู้คน ฉันจะช่วยพวกเขา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไปตลอดทั้งชีวิต ฉันต้องการแค่นั้น นั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการนับตั้งแต่คืนนั้น
งั้นเริ่มจากรักษาตัวคุณก่อนนะ